สวัสดีมิตรรักแฟนจูเจสึไคเซ็นทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็เป็นไปตามคาดที่ผมคิดไว้เมื่อวานนะก็คือกิจกรรม Arena Edit ด้วยนะก็แพ้เอ่อแพ้อันดับหนึ่งที่พลัง ยี่สิบ กว่าล้านนะอ่ะก็ตอนเนี้ยอยู่อันดับสอง <laughs> อ่ะตอนเนี้ยคือที่ที่ได้อันดับนะคือได้อันดับสองแล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดทีนึงว่าเราชนะผ่านรอบใครมาบ้างนะเพราะจริงๆเนี่ยเอ่อถ้าบางรอบเราไปเจอกับบางคนที่เราสู้ไม่ได้อะเราอาจจะไม่ได้อันดับสองแต่ว่าเนี้ยคือแบบบังเอิญอันดับหนึ่งมันก็ตบให้ค่อนข้างเยอะอย่างคนเนี้ยคนเนี้ยถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นก็เอ่อน่าจะอันดับพอๆใกล้เคียงกับผมเออแล้วตอนนี้เขาก็มารวมเซิร์ฟของนี้แล้วอะแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้แล้วก็อีกอย่างคือเราสามารถตอนเนี้ยเราดูได้แล้วว่าทีมหลักเขามีตัวอะไรประมาณไหนบ้างอะอันเนี้ยคือห้าตัวทีมหลักที่เขาใช้อ่าปัจจุบันก็เนี่ยเป็นประมาณนี้เลยจะมีมิเกลเนี่ยที่แตกต่างหน่อยเอาจริงผมตอนแรกผมนึกว่าแต่เขาจะใช้เป็นทางด้านของคุรุสุอ่ะแต่ว่าอันนี้เอามิเกลเข้ามาแต่ก็พอเข้าใจได้เพราะมิเกลเนี่ยมันคอยเอ่อเป็นตัวแท้งที่เหมือนรับ damage แทนเพื่อนนะแล้วก็มีการเคาน์เตอร์แล้วก็ทำ taunt ใส่คู่ต่อสู้ประมาณนี้อ่ะมาเดี๋ยวเรามาไล่ดูก่อนก็ตอน top สามสิบสองเอ่อของแต่ละสายใช่ไหมอ่ะอย่างเนี้ยอันดับหนึ่งเนี่ยเจอกับคนนี้อ่ะก็ถือว่าชนะไปแล้วก็เอ่ออันดับสองเขาเรียกว่าอะไรนะกรุ๊ป B อ่ะกรุ๊ป B ก็จะมีคนนี้เอ่อพลังสิบสี่ล้านกว่าๆเกือบสิบห้าล้านอ่ะก็ถือว่าชนะคู่กรุ๊ป B ไปแล้วก็กรุ๊ป C เนี่ยจะเป็นทางด้านของผมที่ชนะอ่าคนนี้มาเอ่อพลังเก้าแสนกว่าเออเอาจริงเขาชนะคนนี้พลังเก้าแสนกว่าเหมือนกันแต่ว่าผมชนะคนนี้พลังสิบสี่ล้านสองแสนกว่าอ่ะถือว่าใกล้เคียงกันเพราะว่าห่างกันแค่แบบหลักเอ่อหลักแสนประมาณนี้อ่ะส่วนกรุ๊ป D ก็จะเป็นคนนี้ที่มาเจอผมในรอบ final นะพลังสิบล้านนิดๆอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเจอกันในรอบอันนี้เดี๋ยวเราดูหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปทำการส่องทางด้านของเอ่อรายละเอียดของตัวละครทีมหลักอันดับหนึ่งประมาณนี้มาดูกันก่อนโอเคอันนี้ดูง่ายน่าเป็นทีมมิเกลอะทีมมิเกลนี่คือทีมอันดับหนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายโอเคอ่ะบลูมาก่อนน่าจะสิบห้าล้านนะเมื่อกี้อ่านี่โกโจตายเลยไปทีเดียวยิงมุราสกิเลยโอเคสวนไปปั๊บเข้าให้แล้วก็นี่เตะเข้าไปประมาณเมื่อกี้สามแสนหรือสามล้านไม่แน่ใจนะโอเคตีไปอันนี้น่าจะเป็น skill ของเอ่อยูกินะเนี่ยซึคุโมยุกิเนี่ย skill ที่เป็นหลุม black hole เนี่ยเสียดายนะในในมังงะไม่น่าจะได้ใช้อาณาเขตเนาะถ้าจำไม่ผิดอ่ะตีมาก่อนมา black hole น่าโหเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าสามล้านหรือสามสิบล้านนะเดี๋ยวค่อยดูตอน damage ตอนท้ายแล้วกันแต่ว่าจากที่ดูนะยูกิเนี่ยตัวละครมันอะถ้าเราอัพแบบดาวเยอะๆแล้วเก่งๆหน่อยอะมันก็น่าจะใช้ ulti ได้ตอน turn สอง turn turn สอง turn สี่อะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับตัวละครปกติเอ้ย turn สอง turn ห้าปกติอย่างเงี้ยนะเพราะจากอันเนี้ยที่ผมเห็นมานะอย่างเมื่อกี้ใช้ ulti ไปตอน turn สองละเออแล้วก็นี่จบไปก่อนอะเดี๋ยวเรามาดู damage ก่อนก็ อ่ะแปลว่า ulti อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านนะเมื่อกี้รอบที่ใช้ ulti ไปเพราะมีแค่รอบเดียวที่ใช้อ่ะก็ดู damage เองแล้วกันนะเนี่ย damage เอ่อตัว tank นะเยอะกว่าตัวละคร damage หลักอีก damage หลักเนี่ย damage อยู่ สามสิบห้า ล้าน แล้วก็ damage รองเนี่ยอยู่ ยี่สิบสอง ล้าน ส่วนตัวแท้งเนี่ย damage สี่สิบห้า ล้าน heal ไป เจ็ด ล้านกว่าโดน damage ไป สิบเอ็ด ล้านก็คือแบบเป็นทุกอย่างแล้วนะ <laughs> เอ็ม วี พี ไปเลยนะของทางด้านของยูกิเนี่ยถือว่าสุดมาก มาแล้วก็เดี๋ยวมาดูคู่ผมบ้างว่าจะเป็นยังไงก่อนนี้ ไซโกะใช่ไหมอีกฝั่งนึงน่าจะชื่อไซโกะโอเคฝั่งผมฝั่งซ้ายนะฝั่งเขาฝั่งขวาอ่านี้เราได้เปิดก่อนสองตัวสามตัวเอ้ยผมไวก่อนทั้งทีมเลยวะเนี่ยอ่ะไวกว่าสี่ สี่ตัวละครโทจิช้าหน่อยโอเคอ่ะเปิดไปอันนี้ยังถือว่าพลังพลังเราน่าจะห่างจากเขาเท่าไหร่นะคนนี้เขาเท่าไหร่นะประมาณสิบล้านใช่ไหมผมสิบสี่ล้านก็ห่างประมาณสี่ล้านก็เลยแบบชนะชิวได้หน่อยถ้าพลังใกล้เคียงกันน่าจะตึงอยู่อ่ะปั๊บมาก่อนโกโจยิงเข้าไปยูตะโป้งโอเคติดตายเกิดหนึ่งครั้งโอเคสวนมาโอเคมาโทจิปาดตายหนึ่งตายสองโดนใครยูตะตายสามฮานามิตายสี่โทจิน่าจะมีตายเกิดนะอืมมีตายเกิดอยู่กัน damage ได้อยู่ปั๊บเขาให้โอเคโดน <laughs> เมื่อกี้ ulti โทจิของฝั่งนั้นคือมิดมิดโกโจนะเมื่อกี้โกโจหลบได้โกโจอ่าอาจารย์โกโจหลบได้โอเคอ่ะตีไปก่อนปั๊บเขาให้แล้วก็บึ้มเขาให้โอเคอ่ะเอ่อ damage หลักทีมผมก็โทจินะเพราะว่าแบบปาดไปค่อนข้างเยอะมากนะเมื่อกี้คือปาด ulti turn เดียวเนี่ยแทบจะเก็บหมดได้เลยแต่ว่าติดตรงโทจิที่บอกไปว่ามันก็แก้ทางกันนะอ่ะก็ damage ทำไปเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะแล้วก็โกโจสามสิบเอ็ดล้านประมาณนี้อ่ะมาถัดไปเป็นทางด้านของคู่ชิงก็คือเป็นผมกับคุณมันอ่านว่าอะไรอะพามผุเหรอปาล์มปาล์มภูปาล์มอะไรสักอย่างประมาณนี้อ่ะคุณปาล์มแล้วกันเรียกว่าคุณปาล์มแล้วกันนะอ่ะมาเจอกันอันนี้คือค่อนข้างขาดลอยนะแพ้ขาดลอย <laughs> อ่าโอเคเห็นไหมโหดูดิมาถึงสาหัสสากันโอเคแล้วก็บึ้มเข้ามาตีเข้ามาเตะเข้ามาอีกทีนึงโหติดทอนแบบสองตัวสตันอีกตัวหนึ่งอ่ะตีมาอีกตีมาอีกโอเคโอ้เฮ้ยเกตโทใช้ตายเกิดไปแล้วเนี่ยโอเคอ่ะสวนมาได้ทีนึงอ่ะติดทอนคืนโดนเขาตีมาตีไปคืนมา ulti เนี่ย ulti ตั้งแต่ turn แรกเลยนะ ulti ตั้งแต่ turn แรกเลยอย่างที่บอกไปอ๋อว่า ulti มันคำนวณไม่ได้นะแต่ว่าจากที่ดูเนี่ยถ้าปั้นสุดแล้วก็แบบทีมสุดๆอย่างนี้นะส่วนมากเนี่ยผมว่า ulti มันน่าจะถี่กว่าตัวละครปกติปกติเนี่ย ulti มันจะ cooldown สาม turn ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นแบบปั้นสุดๆอย่างยูกิอย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยของตัวละครคนเนี้ยก็น่าจะผมว่า ulti เนี่ยมันน่าจะได้ถี่กว่าน่าจะประมาณสักทุกอาจจะทุกสอง turn ulti ทุกสอง turn ulti อะไรประมาณเนี้ยอ่ะอันนี้คือแพ้ขาดลอยนะ มาส่วน damage ก็เนี่ยยูกินะห้าสิบสามล้าน แล้วก็โกโจสิบสามล้าน แล้วก็เอ่ออาจารย์โกโจสี่สิบสองล้านเอออันนี้คือมากิก็ยัง เอ็ม วี พี อยู่ดีอะ damage แม่งแบบแรงเวอร์มากนะนี้เวอร์แบบเวอร์จัดๆเลยอันเนี้ยอ่ะโอเคในรอบอันนี้ก็มีประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาทำการส่องตัวละครกันบ้างนะเออเออแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมอยากเห็นก็คืออีกคนหนึ่งมันชื่ออะไรอ่ะมันไม่ได้เข้ารอบมาได้ไงอ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะเนี่ยคุณทีโพเนี่ยพลังเยอะมากนะทีโพใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเลื่อนหาก่อนนะเพราะในรอบเก็บคะแนนผมก็ไม่ได้เจอกับเขานะแต่ว่าเขาอาจจะไปแพ้กับใครสักคนเออถ้าไม่แพ้เนี่ยมันน่าจะเข้ารอบมาได้นะทำไมถึงไม่เข้ารอบไม่เข้าใจไม่เข้ารอบไม่เข้ารอบก็แต่ว่าอ่ะมันมีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คืออันเนี้ยมันต้อง arena top ร้อยยี่สิบแปดใช่ไหมถึงจะได้ทีโพอาจจะไม่ได้ติด arena top นะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนทีโพมันต้องติดประมาณร้อยยี่สิบแปดอะใช่เหรอวะคนระดับขนาดนี้คือเขาไม่เล่นแล้วเหรอหรือเขาอาจจะยังไม่ว่างเข้ามาเล่นหรือเปล่าเอ่อทีโพทีโพเอออันเนี้ยในอันดับเอ่อใน top ร้อยอ่ะผมเลื่อนดูแล้วมันไม่มีนะเขาน่าจะที่เขาไม่อยู่ใน edit เนี่ยน่าจะเพราะว่าเขาไม่ติดอันดับ top ร้อยยี่สิบแปดคนในรอบนี้นะก็เลยอาจจะไม่ได้เข้าร่วมอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อเขายังไม่รู้ว่า arena มันรวมเซิร์ฟใหม่ <laughs> น่าจะประมาณนั้นเขาอาจจะคิดแบบว่าอ่ะตอนรวมเซิร์ฟเก่าเขายังเป็นที่หนึ่งอะไรพวกนี้อยู่นะพวก arena อะไรยังชิวๆยังไงก็ติดนะแต่ว่าอันนี้คือมันรวมเซิร์ฟใหม่แล้วมันเลยแบบคนแข่งค่อนข้างเยอะนะก็เลยแบบอาจจะยังไม่ติดอ่ะมาเดี๋ยวเรามาส่องตัวละครกันน่าจะมีอยู่คนเดียวเนาะเพราะว่าเมื่อวานมีแค่คุณปาล์มคนเดียวที่ยังเอ่อที่กักตัวละครไว้เมื่อวานอ่ะมาลองดูกันก็ตัวแรกนะก็ตัวมิเกลอ่ะของเอ่ออุปกรณ์เป็นสองดาวลุ้งหมดแต่ว่ายังไม่ได้บวกนั่นเองนะแล้วก็ซิลอันนี้ใส่เป็นเอ่อการโจมตีมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด speed คู่ต่อสู้ทุกการโจมตีนะเวลา skill ย่อย ulti หรือว่าการเคาน์เตอร์อ่ะมีโอกาสอ่าลด speed แล้วก็อันนี้เป็นทางด้านของการล้าง ซี ซี ให้กับตัวเองโอเคแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ P combo โอเคแล้วก็เป็นการ debuff resist แล้วก็อันนี้ใส่เป็นเพิ่ม speed กับอ่าเพิ่ม speed เหมือนกันแล้วอันนี้ก็เป็นเพิ่ม speed เหมือนกันนะเฮ้ยเล่นเป็นสาย speed ล้วนๆเลยนี่หว่าแล้วก็ spirit contact ก็ยังถือว่าอ่ากลางๆแล้วกันสเปซสปะอยู่อ่ะของก็หน้ากากประมาณนี้มาแล้วถัดไปเมื่อวานมันตัวอะไรบ้างนะเมื่อวานเป็นอาจารย์โกโจกับเอ่อมากิใช่ไหมไอ้กับยูกิเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวดูโกโจก่อนแล้วกันอ่ะก็อาวุธสองดาวรุ้งหมดแต่ว่ายังบวกไม่สิบสองเดี๋ยวดูก่อนอันนี้เป็นโดนเอฟเฟกต์เอ่อไม่ใช่สิ card control ได้รับ heal เพิ่มขึ้นโอเคอันนี้เป็น Impact โอเคอันเนี้ยอันนี้ถือว่าเหมาะกับโกโจอยู่นะเพราะว่ามันตีแรงนะถือว่ามีโอกาส stun ได้ง่ายอยู่อันนี้เป็นสะท้อน P damage resist crit damage แล้วก็ speed โอเค seal ใส่เป็น P combo กับโอกาสหลบหลีกกับโดน damage เบาลงเอ่อเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn แล้วก็เอ่อเลือดลดตีแรงโอเค แล้วก็นี้ใส่เป็นดูดเลือดกับ speed โอเค แล้วนี่เป็น muscle Spirit Contract ก็เป็นสีแดงทุกอันโอเคนี่เป็น burst เอ๊ะหรือว่าเมื่อวานมันเป็นโกโจวะที่ผมแนะนำไปโกโจนักเรียน ไม่ใช่ใช่ไหมผมว่ามันน่าจะเป็นโกโจอาจารย์เนาะ อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันอ่ะอันนี้ก็เป็นเอ่อสองดาวรุ้งหมดโอเคอันนี้เป็นบวก speed อันนี้เป็น taunt อันนี้เป็นเมื่อเริ่ม turn บวกพลังโจมตีกับ damage resist อันนี้ M damage resist บวกแล้วก็ M damage บวกแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อสาย control ได้รับ heal โอเคแล้วก็ seal อันนี้เป็น Impact อ่าเหมือนกัน stun เอ่ออันนี้ล้าง ซี ซี โอเค เป็น speed แล้วก็ล้าง ซี ซี ทับกันโอเคเอ้ยแปลว่าเป็นอาจารย์โกโจเนี่ยที่ผมแนะนำไปอ่าคลิปเมื่อวานอะแล้วก็อันนี้เป็นดูดเลือดแล้วก็เอ่อ M combo โอเคแล้วก็เป็น muscle Spirit Contract ก็ถือว่าเป็นแดงหมดทุกอันแล้วก็อันนี้เป็นตีตัวเลือดต่ำใช่ไหมอ่ะตีตัวเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์แรงขึ้นโอเคอันนี้เป็นหน้ากากอิบารากิธรรมดาอ่ะต่อไปเป็นตัวละคร the best นะตัว ตัวละคร damage ที่แทงได้นิดหน่อยนะตัวละครนี้นะเหมือนกับเกียวเมตอนสมัยมาแรกๆเลยนะแม่งเถื่อนมากนะนี่ตัวละครอ่ะ แล้วก็จากที่ดูเมื่อกี้นะเหมือนเริ่ม turn มาแล้วทีมผมแม่งเลื่อนลดจากอะไรสักอย่างนะไม่แน่ใจอาจจะเป็นของมากิหรือเปล่านะอ่ะก็ อุปกรณ์นะสองดาวรุ้งหมดทุกอันอันนี้ก็เป็นเอ่อ class defense เนี่ยได้รับ heal เพิ่มขึ้นโอเคแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ stun เวลา ulti เมื่อกี้ ulti มันค่อนข้างแรงมากก็ถือว่ามีโอกาส stun อยู่อ่ะเป็น ulti หมู่แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อโดน damage จาก P combo M combo เบาลงโอเคอันนี้เป็น P damage resist แล้วก็ extra damage โอเค ulti แรงเข้าไปอีกแล้วก็เอ่อเพิ่ม speed มา curse อันนี้เป็น เพิ่ม P damage แล้วก็เป็นเอ่อ ความแม่นยำตัวละครมันเป็นสาย P ใช่ไหมโอเคสาย P damage อ่ะอันนี้เป็นเอ่อเพิ่มพลังโจมเอ้ยเพิ่ม damage resist สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn โอเคแล้วก็ strength ปกติอ่ะแล้วก็อันนี้ muscle เอ่อเป็น base เพิ่มพลังโจมตีโหมันเอาแบบเพิ่มพลังโจมตีมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะแล้วก็จากที่ดูเนี่ย ผมว่าทุกๆอย่างที่เขาเอามาเนี่ยมันคำนวณค่อนข้างเป๊ะมากเพราะว่า ulti ของยูกิของเขาเนี่ยมันจะใช้ตอนประมาณ turn ที่สองแล้วก็ buff ต่างๆที่เขาเอามาเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสอง turn จากที่ผมดูนะอย่างอันเนี้ยอ่ะอยู่สอง turn เพิ่มพลังเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ extra P damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn แล้วก็อย่าง เอ่อมันจะมีอันไหนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Extra Damage เนี่ยก็ถือว่าเพิ่ม damage เหมือนกันแล้วก็มี Impact นี่ก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็มีเนี่ย Strength กับความแม่นยำเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยจากที่ผมดูนะผมว่าเขาน่าเป็นสายแบบเก็บด่วนอ่ะเออถ้าแบบใครที่เล่นเป็นสายถึกแล้วแบบทน damage มาอ่ายูกิได้เนี่ยก็อาจจะพอได้สวนนะแต่ว่าจากที่ดูจากสภาพของผมนะก็คือ สวนค่อนข้างยากมาก damage ulti มันแรงมากนะ ulti ทีละสามสิบล้านอย่างเงี้ย แล้วคือแบบ โอ้โห มัน มัน <laughs> เอาง่ายๆคือมัน มัน มันแรงเกินไปอ่ะ เออ มันแรงเกินไปมากอันนี้ อ่ะ แล้วก็ amulet ใส่ไปทางด้านของ เอ่อ เมื่อโดน effect control แล้วก็มีการ heal อะไรประมาณนี้ อ่ะ หน้ากากเพิ่มพลังโจมตีไป แล้วก็ เอ่อ เกโท โอเค ก็เป็น เอ่อ เซตสองดาวลุงหมด แต่ว่ายังไม่ได้บวก โอเค ส่วนซิลอันนี้ก็เป็น เอ่อ อันนี้น่าจะเมื่อตายใช่ไหม เมื่อตายมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรสักอย่างวันนี้ น่าจะเมื่อตายมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเราหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้น อ่ะ อันนี้เป็นเพิ่ม เอ่อ เพิ่มหลบหลีกนะ แล้วก็โดน damage จาก strength กับ magic เบาลง โอเค อันนี้เป็นล้าง ซี ซี กับ P combo อันนี้เป็น speed speed แล้วก็ speed นะ โห speed หนักมาก สปีดอ่ะ เต็มหมดทุกอัน แล้วก็อันนี้ยังสเปซสปาอยู่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าข้างนอกเขาได้เปลี่ยนหรือยังนะ เดี๋ยวมันเช็คจากไหนได้นะ เอ่อ arena เช็คได้ไหม arena เดี๋ยวขอดูก่อนนะ สักครู่ อ่านี่ โอเค เขาก็ยังกักตัวอยู่นะ เนี่ย ยังกักตัวอยู่ ยังใส่แค่สองตัว แล้วก็ตัวอื่นยังดูไม่ได้อยู่ อืม ค่อนข้างแย่อยู่ พี่ยังอยากดูตัวเต็มมากกว่านะ เสียดายนะ เขากักตัวละครไว้ คนอื่นล่ะ คนอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ เพราะว่าหลักๆเนี่ยก็มีแค่ทีโพกับคุณปาล์มนะสองคน แล้วก็คนนี้ก็เราให้ดูไปแล้วนะ ประมาณเนี้ย โอเค อ่ะ เดี๋ยวคลิปวันนี้เอาเป็นคลิปสั้นๆ เอ่อ มันก็ไม่สั้นนะ มันก็ประมาณ สิบห้านาทีนะ แล้วก็อีกอย่างคือผมไม่ค่อยสบายนะ เจ็บคอนะ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็คลิป เอ่อ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปไว้ข้างซ้าย playlist ไว้ข้างขวาแล้วกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม